Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ Bank of China ค่ะ จัดโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านและคอนโดสำหรับการรีไฟแนนซ์ด้วยรูปแบบ Step Down ที่ MLR ลบ 1.5% ใน 3 ปีแรก หลังจากนั้นปรับเป็น MLR ลบ 1.75% ตลอดอายุสัญญาค่ะ พร้อมยกเว้นค่าประเมิน ค่าดำเนินงานสินเชื่อและค่าจดจำนองผู้กู้สูงถึง 100% ค่ะ ทางด้านบลจ.ธนชาตเปิดเผยว่าสามารถสร้างผลตอบแทนกองทุนเปิด T-Challenge 19 ได้กำไร 3% ภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน จากเดิมที่กองทุนนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะยกเลิกกองทุนทันทีที่ทำกำไรได้ 6% ใน 1 ปี ซึ่งกองทุนได้จดทะเบียนไปเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านผู้บริหารกองทุนทีรีดเปิดเผยค่ะว่ากลต.อนุมัติให้เสนอขายหน่วย Trust จำนวน 342.5 ล้านหน่วย ในราคา 10 บาทต่อหน่วย คิดเป็นมูลค่าเสนอขายรวม 3,425 ล้านบาท และคาดว่าจะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงเดือนมกราคม 2558 ค่ะ ทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์เตรียมพัฒนาระบบตู้ ATM Smart ATM ฉลาดรู้ใจคุณ ด้วยระบบบริการโอนเงินผ่านตู้ ATM ไม่ต้องจดจำเลขบัญชีปลายทาง ด้วยระบบจดจำบัญชีล่าสุดที่โอนเงินสูงสุดถึง 6 บัญชี และเพิ่มเมนูภาษาอีก 4 ภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น จีน และเมียนมา รองรับการใช้งานกว่า 9,000 เครื่องทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ